สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำน้ำยาล้างจานจากมะกรูดกันนะคะ เราไปเก็บมะกรูดจากสวนมาเลยค่ะ จากสวนเราเองนะคะจำนวนประมาณสัก1กิโลนะคะ เรามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็มาหั่นให้เป็นเสี้ยวเป็นซีกเล็กๆเนี่ยค่ะ เวลาต้ม เวลาเรานำไปต้มเนี่ย น้ำเขาจะได้ออกง่ายๆนะคะ โอเค เราก็หั่นไปจนหมดเลยนะคะ ค่อยๆหั่นไปจนหมด จะ พยายามหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มันจะได้น้ำมะกรูดมันจะได้ย่อยออกง่ายนะคะ หลังจากนั้น อันนี้หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็เตรียมตั้งเตาไฟเลยนะคะ โดยใช้น้ำทั้งหมด 1,800 ml นะคะ หรือว่า 3 ขวด 3 ขวดน้ำเล็กแบบนี้นะคะ เราใส่ไปเลยค่ะ มันก็จะท่วม มะกรูดพอดีเลยค่ะ ท่วม มะกรูดพอดีเลยนะคะ อันนี้เราทำแบบสูตรเข้มข้นนะคะ ทำแบบสูตรเข้มข้นเลย นะ หลังจากนั้นเราก็ ตั้งไฟไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ตั้งไฟไปประมาณสักครึ่งชั่วโมง เพื่อให้เขา ย่อยน้ำมะกรูดออกมานะคะ พอครบครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็วางไว้ให้เย็นก่อนนะคะ หลังจากเย็นแล้วเราก็นำมากรองเปลือกออกนะคะ ให้เหลือแต่น้ำนะคะ วิธีกรองก็ใครมีผ้าขาวบางก็ใช้ผ้าขาวบางได้ ใครมีกระชอนก็ใช้กระชอนได้นะคะ กรองเอาเฉพาะน้ำ ทีนี้ เมื่อกรองน้ำหมดแล้วเนี่ย เราก็ใช้มือบีบเหมือนบีบมะพร้าวนะคะ เพื่อเค้นเอา เปลือกมันเนี่ยมันจะ มีน้ำมันติดอยู่ที่เปลือก แล้วก็เค้นให้มันให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อน้ำมันมันจะได้ออกมามากให้มากที่สุด นะคะ เนี่ยเค้นไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ กากของมันเนี่ยเราก็สามารถเอาไปทำประโยชน์ได้นะคะ ไปขัดหม้อก็ได้เช่นกัน หลังจากที่เราได้น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้น้ำมะกรูดเข้มข้นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ต้องใส่เกลือ เกลือแกงนะคะ ถุงละประมาณ 200 กรัม เราจะใช้ 2 ถุงก็คือ 400 กรัมนะคะ เราจะใส่เกลือแกง 400 กรัม หลังจากนั้นเราก็ต้องคนให้เกลือเนี่ยละลายไปกับน้ำมะกรูด ก่อนนะคะ ต้องคนให้ละลาย เราถึงละลายเสร็จเรียบร้อยเราถึงจะทำขั้นตอนต่อไปได้นะคะ นี่ขวดที่ถุงที่2ถุงที่2ก็200กรัมเหมือนกัน รวมแล้วก็400กรัมหลังจากนั้นเราก็คน คนให้ละลายจนหมดนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากละลายเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเติมน้ำยาล้างจานนะคะอันนี้เราใช้แบบน้ำยาล้างจานแบบธรรมดาสาเหตุเพราะว่าเราไม่มี N79 นะคะเราไม่ต้องการใช้ N79 เราก็ใช้น้ำยาล้างจาน ตัวนี้นะคะเติมเข้าไปอันนี้น้ำยาล้างจานตัวนี้ ถุงละ10 บาทนะคะเป็นน้ำยาล้างจานแบบ ไม่ค่อยมีชื่อเสียงนะคะก็ถุงละ10 บาทก็ใช้จำนวน2ถุงถุงละ400 ml 2ถุงก็800 ml นะคะผสมเข้าไปกับหัวเชื้อมะกรูดของเรานะคะ ผสมเข้าไปแล้วก็เราก็เติม เป็นของซันไลต์นะคะ anti bac 99% anti bacteria ค่ะ anti bacteria 99.9% นะคะเสริมเข้าไปอีกเพื่อ ไปลด แบคทีเรีย ไปลดแบคทีเรียเวลาเราใช้ฟองน้ำในการล้าง จานชามนะคะหลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ คนจนกว่าจะเข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆเมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะคนไปสักพักใหญ่ๆเข้ากันดีแล้วตอนนี้เราก็เตรียมขวดหัวปั๊มนี่เราเก็บมาจาก พวกยาสระผมหรือว่า เจลล้างเจลฟอกตัวนะคะที่มันหมดแล้วก็เก็บมาล้างไว้นะคะเป็นขวดใสๆแล้วก็เอาสติกเกอร์มันออกเราก็เอามา กรอกน้ำยา ล้างจานของเราเอาไว้ใช้ นะคะอันนี้ก็เป็นขวดเปล่าที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาใช้ต่อได้นะคะมีหัวปั๊มอย่างดีทีเดียวค่ะเนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้ว นะคะ โอเคกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนี่ได้อยู่ประมาณ 2,500 ml นะคะ ได้อยู่ประมาณ 2,500 ml และต้นทุนในการทำในครั้งนี้ประมาณ35 บาทนะคะ ประมาณ35 บาทถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวคอยดูว่าเราจะมาทำอะไรกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ